สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนนอนเราก็จะมาแบ่งปันนะคะ การอธิษฐานจิตให้กับตัวเองนะคะ ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราแล้วค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณสมองนะ ที่จำแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณหูที่ฟังแต่เรื่องราวดีๆ ส่วนเรื่องไม่ดีลืมเลือนหายไป ขอบคุณผิวที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็ก ขอบคุณดวงตานะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณที่ช่วยส่องประกายงดงามให้ฉันได้มองเห็นโลกใบนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่กล้าแกร่ง คือเรานะคะก็ขอบคุณตัวเองนั่นแหละให้ได้สิบเจ็ดอย่างนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณที่นอน ขอบคุณหมอนที่ทำให้เรานอนหลับสบายนะคะ ขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุขโชคดี มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย พูดย่อๆก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงินเงินทองไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ฉันมีเงินเหลือเฟือ มันจะทำให้เรามีความสุขมีสติค่ะนะคะ ยิ่งเราขอบคุณค่ะนะคะ ยิ่งทำให้เรามีความสุขมีสติมากขึ้นค่ะนะคะ สิ่งที่พี่นิดมาแนะนำคือเราแค่อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขเท่านั้นค่ะนะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ